เอากัดหลบไป เออหาได้ดีแล้วเอากัดขึ้นมาอยู่ข้างหลังเลยดีไหมนะ อยู่ข้างหลังไว้ดิอยู่ข้างหลังไว้ ข้างหลังอีกอย่าให้เห็นหน้าขับทับไปข้างหลังอย่าให้เห็นหน้า อย่าให้เห็นหน้าดิขับหลบหน้าให้อยู่ข้างหลังเลยดีเออหลบแล้วน่ะ เห็นมันไปหาเอากัดเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอากัดเข้าหน้าเข้ามาดิมันตามหาเอากัดใหญ่เลย มันตามหาเอากัดใหญ่เลย เอากัดหลบไปแล้วหลบไปหลบไปมันจับได้ดีแล้วจับได้ดีแล้ว กัดอยู่ข้างหลังไว้นะเดี๋ยวนี้หลบไปหนึ่งสองปุ๊บ เออไปหาเอากัดละไปหาเอากัดละ อย่าไปจับมัน อย่าไปจับมันสิอย่าไปบาดไอ้มันมาหาเดี๋ยวดีแล้ว กัดลงไปอยู่ข้างหลังนี่เออจับมากันแล้วจับมากันแล้ว จับมากันแล้วจับมากันแล้วกันแล้วหนีหนี กันหนีกล้องเหรอ เฮ้ย เอากันขึ้นมา ขึ้นมาค้างไว้สิ ขึ้นมาค้างไว้ มันไม่จับใครเลยดิแล้วจะนอนตามเลยดิดิ มันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้ว เอ้ยกันหลบ ไม่อยู่อยู่พักเลยดีไหมพักเลยดีไหมเอ้ยมันจับมากันละ